สำหรับคนรักปืน สิ่งที่ดีกว่าปืน คือปืนที่รมดำมาอย่างสวยงาม สวัสดีครับ ข้าคือ อู๋ไกรฤกษ์แห่งห้างน้ำยารมดำตราอู๋ไกรฤกษ์ครับ คลิปนี้ ข้าจะมา สาธิตวิธีการใช้น้ำยารมดำเย็น ที่ได้ผลดีและง่ายครับ วิธีนี้ ดัดแปลงมาจาก ปรมาจารย์ลาลี่ พอตเตอร์ฟิลด์แห่ง ห้าง ปืนมิดเวย์ ยู เอส เอ นะครับ ใช้ได้กับทั้งรมดำเย็นสูตรทาและ รมดำเย็น Super Black X ครับ ชิ้นงาน เตรียมให้สวย ขัดให้สวย ล้างให้สะอาดครับ จากนั้น ให้ความร้อนกับชิ้นงานเล็กน้อย จะเอาไปอ่างไฟหรือเป่าไฟหรือเอาไดร์เป่าผมเป่าก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ ไอ้นี่เป่าเอา เพราะว่ามันง่ายดีครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ เอาแค่พอ อุ่นๆ มือมือยังพอจับได้นะครับ จากนั้น อ่าอาจจะลำบากนิดนึง ทาน้ำยารมดำลงไปครับ ใช้สำลีเนี่ยแหละครับ ง่ายสุด เนื่องจากชิ้นงานมันค่อนข้างจะอุ่นนะครับ พอทาลงไปเนี่ย มันจะแห้งทันทีเลย ซึ่งก็จะเหมาะมาก ครับ ทาแล้วก็ทิ้งไว้ให้มัน เย็นนิดนึงนะครับ มันก็จะมีเวลาในการทำปฏิกิริยาด้วยครับ พอจับได้ยังเนี่ย ครับ จากนั้นก็ยังไม่ค่อยเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนมันเย็นแล้วแล้วกัน หลังจากที่ชิ้นงานเย็นพอที่จะจับได้แบบสบายๆแล้ว ใช้ฝอยเหล็ก ขัด เอาน้ำยาส่วนเกินออก ไม่ต้องขัดแรงนะครับ จะเห็นว่าชิ้นงานดำขึ้นแต่ยังไม่ดำสนิทดีและยังสีไม่ค่อยเสมอกันดีนัก ทำการทาน้ำยาซ้ำไปอีก ชิ้นงานควรจะอุ่นๆหน่อยนะครับ อาจจะใช้ไฟช่วยก็ได้ ชิ้นงานควรจะอุ่นแต่ไม่ควรจะร้อนนะครับ ทิ้งไว้จนเย็นดี ครับนี่คือรอบที่สามนะครับ สีเข้มขึ้นสวยงาม เราก็ใช้ฝอย ฝอยเหล็กลูบส่วนเกินออก จากนั้นนำไปล้างกับน้ำเปล่าหรือน้ำสบู่ก็ได้ครับน้ำสบู่นะครับ ไม่ใช่น้ำยาล้างจานนะครับน้ำสบู่ เมื่อล้างกับน้ำสบู่แล้ว เช็ดหรือเป่าให้แห้งสนิท ซึ่งผมจะอังไฟหน่อยนะครับเพื่อให้มันแห้งสนิทเร็วๆจากนั้นชโลมน้ำมันครับจะสังเกตว่ามันไม่ได้ร้อนจนจนจนมือพองนะครับเอาเอาแค่พออุ่นๆครับทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเช็ดน้ำมันออกแล้วชโลมน้ำมันใหม่ครับซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าเรียบร้อยสวยงามอุ้ยร้อนหน่อยซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าเรียบร้อยสวยงามครับเป็นวิธีหนึ่งที่ง่ายดีครับหรือจะใช้วิธีดั้งเดิมที่แนะนำในคู่มือก็ได้เช่นกันครับได้ผลใกล้เคียงกันเหมือนกันครับและนี่คืออีกหนึ่งวิธีการใช้น้ำยารมดำเย็นที่ได้ผลดีขอบคุณครับสวัสดีครับ